ทุกคนมาแล้ว อันนี้คือบ้านผมแสนสวย จากคลิป part ก่อนนะ ใช้โทรศัพท์พี่นะครับอยู่ช่องเดียวกัน อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเอา แล้วก็ วิชายตะข่ายที่ นี่ผมเอาซูมใส่ถุงยางมันแปลกเนาะทุกคน ดูนี่กันเลย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันมืด มันมืดมากเลยเลย คือแบบอืมก็แบบเป็นธรรมดาทุกคน รู้ดิผมจะพาทุกคนไปดูอะไร นี่ คือคลังของเล่นอาวุธจันทรา เฮ้ยไม่รู้ทำไมเรียกจันทรา เออแปลก ปกติมันชื่ออาวุธนะไม่ใช่จันทราทุกคนอย่าไปเชื่อผมพูดนะข้อมูลผมมั่ว เออเฮ้อเฮ้อ ถามว่าทำไมมันกลัวใช่ไหมครับ เฮ้ยน้องอะไร น้องมิมี่สวัสดีครับ ตอนนี้ก็แบบ ผมถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ถ่ายแบบนี้เลย เอ็นไปเอ็นมา สนุกนะ จริงๆครับทุกคน นี่มันมีหลายอย่าง โอ้บ้านผมตรงนี้มันมืดมากที่ผมมาอยู่นะครับทุกคน นี่ใครสวัสดีค่ะพี่โมโม อะไรครับ อ๋อ มีพี่บิ๊กด้วย <laughs> พี่บิ๊กอยู่ตรงนู้น ตรงนั้นก็เป็นดาบเลย ดาบผมผมบ้าดาบของแท้ ไม่รู้ทำไมรับผิดชอบเลย ไปก่อนนะ แต่ยังไม่จบครับเออเออ เออเออ โอ้ยเมื่อกี้ โอ้ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเอ้า เฮ้ยจอมืด เมื่อกี้จอมืดขอโทษครับ มาต่อละ นี่ นี่คือผมซูมกล้องของ มันน่าเป็นเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวผมอัดไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ สำหรับวันนี้ก็ ก็ ก็ บ๊ายบาย